วิดีโอยาวหรือวิดีโอสั้นเลือกใช้ format แบบไหนถึงจะเหมาะกับคอนเทนต์เรามากที่สุด เราได้สรุปความแตกต่างระหว่างสอง format นี้มาให้ทุกคนได้พิจารณากันแล้วนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง และแบบไหนเนี่ยถึงจะเหมาะกับคอนเทนต์ของเรามากที่สุด เริ่มจากข้อแรกนะครับก็คือวิดีโอยาวโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความยาวของเนื้อหาเนี่ยมากกว่า สี่ นาที ไปจนถึงหลายชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งจะเหมาะกับเนื้อหาเชิงบรรยาย vlog สัมภาษณ์ การศึกษา และการรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆ เนื่องจากวิดีโอนี้จะช่วยให้ครีเอเตอร์สามารถใช้ระยะเวลาในการเล่าเรื่องที่ง่ายขึ้น ในทางกลับกันนะครับ Short ที่เป็นวิดีโอแนวตั้ง ปัจจุบันเนี่ยมีความยาวของคลิปไม่เกิน สาม นาที เหมาะสำหรับคอนเทนต์เนื้อหาที่มีความกระชับได้ใจความ และสามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้ภายในระยะเวลาอันสั้นครับ ข้อ สอง Resource หรือทรัพยากรในการทำวิดีโอ วิดีโอยาวนะครับจะต้องใช้เวลาและทรัพยากรในการทำวิดีโอเนี่ยค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูล การคัดกรอง การเรียบเรียง รวมไปถึงอุปกรณ์ถ่ายทำต่างๆ เช่นการคิด description การทำหน้าปก และการตัดต่อที่อาจจะเพิ่มภาระในการทำงานของเราที่มากกว่า แต่ก็แลกมาด้วยประสิทธิภาพที่ดีของช่องเราด้วยเช่นกันครับ เพราะมันสามารถสร้างระยะเวลาในการรับชมได้มากกว่า Short นั่นเองครับ ส่วน Short นะครับ เนื่องจาก Short เนี่ยเป็นรูปแบบแนวตั้ง เพียงแค่มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวก็สามารถทำคอนเทนต์ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำภาพปก ไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมหรือว่าการตัดต่อที่ซับซ้อน และไม่จำเป็นต้องคิดข้อมูลใต้คลิปให้ยาวด้วยครับ แถมเรายังสามารถนำวิดีโอที่เราทำขึ้นมาเนี่ยไปใช้ยังแพลตฟอร์มต่างๆด้วยครับ เช่น Reels บน Instagram และ TikTok ครับ แต่ด้วยความที่เป็นวิดีโอสั้นนะครับจึงทำให้คุณภาพของเนื้อหาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าวิดีโอยาว ข้อ สาม นะครับ Revenue ส่วนนี้เนี่ยจะพูดถึงส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณานะครับ โดยวิดีโอยาวเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการรับส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณาหลายรูปแบบและหลายประเภทมากกว่าครับ ทั้งโฆษณาก่อนเริ่มวิดีโอ ระหว่างเริ่มวิดีโอ และหลังจากจบวิดีโอ เพราะว่าตราบใดที่วิดีโอของคุณเนี่ยมีความยาวมากกว่า แปด นาที คุณเนี่ยก็สามารถเพิ่มโฆษณาไปได้หลาย ๆ จุด เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยครับ ข้อ สี่ Identity ตัวตนหรือว่าภาพลักษณ์ของช่อง วิดีโอยาวจะสามารถถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเราได้มากกว่า เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยเราไม่มีทางที่จะดึงตัวตนของเราออกมาได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาที การที่เรามีวิดีโอยาวในช่องเนี่ยก็คือช่องทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้ผู้ชมและแฟนคลับของเราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับเรามากขึ้น ยิ่งมีหลายวิดีโอเนี่ยก็ยิ่งสร้างภาพลักษณ์และก็สร้างภาพจำให้กับช่องของเราได้ชัดเจนขึ้น ส่วน Short เนี่ยด้วยความที่เป็นวิดีโอสั้นครีเอเตอร์ก็จะไม่สามารถดึงตัวตนหรือคอนเทนต์ของตัวเองได้ดีเท่าวิดีโอยาว ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดของเวลา ข้อจำกัดของเนื้อหา ซึ่งเหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันก็ lead ไปสู่ข้อจำกัดของคอนเทนต์ครับ แถมเรายังต้องต่อสู้กับชุดความคิดของผู้ชมบางกลุ่มนะครับว่า YouTube เนี่ยมีแต่วิดีโอยาว ซึ่งถ้าหากเราเอามาเทียบกันทั้งสอง format แล้วเนี่ยวิดีโอยาวก็จะมีภาพจำที่ง่ายกว่านั่นเองครับ และข้อ ห้า นะครับ ข้อสุดท้าย Audience Engagement หรือการเข้าถึงกลุ่มคนดู วิดีโอยาวนะครับจะมีการเข้าถึงเฉพาะกลุ่มมากกว่า ก็คือขึ้นอยู่กับการค้นหา วิดีโอแนะนำและก็ playlist แต่ถ้าหากเรามองในอีกแง่หนึ่งเนี่ย Short นะครับก็มีไว้เพื่อเอาวิดีโอและช่องของเราเนี่ยไปโผล่หน้าฟีดของกลุ่มคนดูที่ไม่ได้รู้จัก และเปิดโอกาสให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาดูคอนเทนต์ของเรา และสามารถเชื่อมโยงพวกเขาเนี่ยไปยังวิดีโอยาวได้ครับ จากข้อมูล Analytics หลาย ๆ ช่องนะครับแสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนดู Short และวิดีโอยาวเนี่ยคนละกลุ่มกันสำหรับใครที่สนใจทั้ง สอง แบบนะครับก็สามารถทำไปพร้อมกันได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับคอนเทนต์ของคุณอาจจะเหมาะกับวิดีโอยาวมากกว่า แต่คุณก็สามารถตัดไฮไลท์ตัดช่วงสนุกๆลง Short ได้ เพื่อดึงดูดกลุ่มฐานแฟนคลับใหม่ๆ เข้ามาดูตัววิดีโอยาวได้ครับ หรือว่าคุณจะทำคอนเทนต์รูปแบบหนึ่งกับวิดีโอยาว และทำคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่งกับวิดีโอสั้นแยกกันก็ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอยาวหรือจะเป็น Short ก็ตามเนี่ยครีเอเตอร์ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ให้กับช่องของคุณมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือก format ใด format หนึ่งเลยนะครับ และในส่วนคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไร ทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง YouTube TubeMojo ไว้ได้เลยครับ